สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่การอธิบายหมากล้อมนะคะ ใน part ที่หนึ่งคือ part beginner นะคะ ในหัวข้อที่หนึ่งด้วยค่ะ ก็คือ liberties นะคะ หมายถึงลมหายใจนะคะ liberties ก็คือลมหายใจของดำ เราจะนับลมหายใจของดำยังไง มาดูกันเลยนะคะ ลมหายใจของดำหมากนี้คือเส้นที่วิ่งออกมาจากหมากดำตัววงกลมนี้นะคะ มีทั้งหมด สี่ ลมหายใจนะคะ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าเป็นอยู่ตรงมุมแบบนี้ เส้นที่วิ่งออกมาจากมันก็จะมีแค่สองลมหายใจก็คือสองเส้นก็หนึ่ง สอง ถ้าเป็นอยู่ตรงขอบนะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามลมหายใจก็คือหนึ่ง สอง สาม เส้นที่วิ่งออกมาเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งกลุ่มหมากเช่นกัน แต่เป็นหมากล้อมของตัวหมากของสีดำนะคะ เชื่อมกันทั้งหมดสามตัวนะคะ การเชื่อมกันหรือว่าการทำให้หมากต่อกันนะคะ จะทำให้ลมหายใจของตัวนั้นๆเพิ่มขึ้นนะคะ อย่างเช่นเดิมนะคะ อาจจะมีแค่หมากนี้หมากเดียว และทำให้ลมหายใจของหมากนี้มีแค่สี่ลมหายใจ คือลมหายใจหนึ่ง สอง สาม สี่ เช่นเดียวกับตรงนี้นะคะ แต่เมื่อพอต่อมาตรงนี้แล้ว ก็ทำให้ลมหายใจสองตัวเนี้ยสองตัวนี้จะเชื่อมกันทำให้ลมหายใจเพิ่มขึ้น จากเดิมที่มีสี่ลมหายใจตรงนี้จะกลายเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลมหายใจนะคะ แล้วในเมื่อดำเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งโดยการวางหมากนี้นะคะ ก็จะทำให้ลมหายใจเพิ่มขึ้นอีก โดยที่ลมหายใจก็คือเส้นที่วิ่งมาก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลมหายใจนะคะ ตัวนี้ก็เป็นกลุ่มหมากเช่นกันค่ะ แต่จะเพิ่มแบบแนวเฉียงนะคะ ลมหายใจจะเพิ่มทางไหนก็ได้นะคะ ขอให้เป็นแบบเชื่อมกันเนี่ย คือเหมือนต้องมีลมหายใจร่วมกันที่เป็นเชื่อมกันนะคะอย่างเช่นตัวนี้ สามตัวนี้มีลมหายใจคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ลมหายใจนะคะ แล้วอย่างที่บอกนะคะ ลมหายใจคือเส้นที่วิ่งออกมาจากตัวมันเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เส้นที่เป็นทะแยงอย่างนี้นะคะ ไม่ถือเป็นลมหายใจนะคะ ถึงแม้จะออกเส้นออกมาทางนี้ก็จริงแล้วออกมาตรงนี้ แต่ก็ไม่ใช่เส้นที่เป็นโดยตรงกับตัวนี้นะคะ ลมหายใจคือเส้นที่เป็นโดยตรงเท่านั้นนะคะ นี่ไม่ถือเป็นลมหายใจของตัวไหนเลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือ life of stone คือการมีชีวิตของตัวหมากหมากนั้นนะคะ อย่างเช่น เราจะมีชีวิตได้ใช่ไหมคะ ต้องมีลมหายใจ หมากหมากหนึ่งจะมีชีวิตได้ก็คือต้องมีลมหายใจเช่นกัน แล้วหมากทุกหมากส่วนใหญ่ที่วางลงไปเนี่ยจะมีลมหายใจของมันอยู่แล้ว แต่ในเมื่อถ้าสมมุติว่าหมากหมากนี้จะตายโดยการที่มีฝ่ายตรงข้ามหรือว่าหมากของฝ่ายตรงข้ามนะคะ มาปิดลมหายใจของเขา อย่างเช่นหมากตัวนี้นะคะ ตัว โอ ทั้งหมดนี้ ถ้าเป็นกลุ่มแรกตัวนี้โดนหมากขาวสี่เหลี่ยมนี้ปิดสองด้านนี้แล้วนะคะ ก็จะเหลือลมหายใจอีกแค่สองลมหายใจนะคะ โดยหมากตัวนี้ค่ะ ตรงกลมๆเนี้ยค่ะ จะตายได้ก็ต่อเมื่อถูกปิดลมหายใจทั้งหมดสี่ลมหายใจแล้วนะคะ แค่ถูกปิดสองลมหายใจนี่ยังไม่ตายนะคะ อย่างเช่น ต้องโดนตรงนี้ค่ะ วางหมากนี้ ก็จะโดนหมากนี้อีกทีหนึ่งหมากนี้ก็จะตายไปนะคะ หมากนี้ก็เช่นกันค่ะ จากเดิมมีสองลมหายใจ ขาวปิดไปแล้วหนึ่งลมหายใจ เลยแค่หนึ่งลมหายใจ ถ้าสมมติว่าเป็นตาขาว ขาวก็จะสามารถกินตรงนี้ได้นะคะ ตัวนี้ จากเดิมมีทั้งหมดกี่ลมหายใจคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลม เจ็ด ลมหายใจใช่ไหมคะ ขาวปิดไปแล้วหกลมหายใจ ตอนนี้มีลมหายใจเดียวคือลมหายใจนี้ ถ้าขาววางปิดอีกรอบนึง กลุ่มหมากนี้ก็จะตาย เมื่อตายแล้วหมากนี้จะเป็นเชลยนะคะ หมากทั้งหมดเนี่ยค่ะ จะเป็นเชลยของหมากขาวไป แล้วพอในตอนท้ายเกมนะคะ หมากดำหมากนี้ก็จะถูกเอาไปถมพื้นที่ในหมากดำนะคะทำให้พื้นที่ของดำลดลง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการกินแล้วทำให้ ดำขาวได้เปรียบแล้วดำก็จะเสียเปรียบไปอีกนะคะ การที่จะกินหมากสามหมากนี้ต้องปิดลมหายใจทั้งหมดใช่ไหมคะ จากเดิมที่มีแปดอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตอนนี้ปิดไปทั้งหมด กี่ลมหายใจคะ ห้าลมหายใจใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่ะดำยังมีลมหายใจอีกสามลมหายใจ แต่ถูกขาวปิดไปแล้วสาม ห้าลมหายใจ จะกินหมากดำหมากนี้ต้องวางปิดตรงนี้นะคะ ปกติแล้วนะคะ หมากดำหมากขาวนะคะ จะสลับกันวางไปเรื่อยๆจนจบเกมนะคะ ไม่ใช่หมากดำวางไปรวดเดียว หรือหมากขาววางไปรวดเดียวนะคะ แต่อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะ ที่จะอธิบายให้ฟังก็เลยจะจะสามารถวางหมากขาวได้ในหลายรอบนะคะ กินตรงนี้นะคะ ถ้าตัวนี้ หมากขาวก็กินได้เหมือนกัน จากเดิมมีสามลมหายใจ หมากขาวปิดไปแล้วหนึ่งลมหายใจเหลืออีกสองลมหายใจ ก็ต้องปิดอีกสองลมหายใจ ตามนี้นะคะ ต่อมาเป็นหัวข้อของการ increasing liberties นะคะ ก็คือการเพิ่มลมหายใจนะคะ จากเดิมเราจะเห็นว่าตรงนี้นะคะ ถ้ามาตรงนี้เลย อันนี้คือหมากดำนะคะ แล้วเมื่อถูกขาวล้อมใช่ไหมคะ ก็จะเหลือลมหายใจน้อยลง เราก็ต้องเพิ่มลมหายใจของตัวมันนะคะ โดยการเพิ่มหมากเข้าไป ทำให้จากเดิมหนึ่งตัว กลายเป็นหนึ่งกลุ่มหมากที่มีสองตัว สี่ตัว หรือว่าอาจจะมากกว่านั้นน้อยกว่านั้น แต่ว่าการจะเป็นกลุ่มหมากได้ต้องมีตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะคะ หนึ่งตัวเองจะไม่เป็นกลุ่มหมากนะคะ จะถือเป็นหมากเดียว แต่ถ้าสองตัวขึ้นไปจะเป็นทั้งหมากแล้วก็เป็นทั้งกลุ่มหมากเลยนะคะ จากเดิมตรงนี้อ่ะ ใน increasing probabilities นะคะ จะสามารถเปรียบเทียบกับตรงนี้ได้นะคะ จากเดิมที่ สมมุติว่าเมื่อกี้ไม่มีหมากขาวแบบนี้นะคะ จากเดิมที่เป็นรูปแบบแบบนี้นะคะดำจะเพิ่มลมหายใจของตัวเองโดยการต่อหมากออกมาแบบนี้นะคะ จากเดิมตรงนี้มีกี่ลมหายใจคะ มีสองลมหายใจถูกไหมคะ ตรงนี้ถ้าดำเพิ่ม อันนี้เลยมีลมหายใจเดียว ลมหายใจเดียว นี้ลมหายใจเดียว นี้สามลมหายใจ นี้สองลมหายใจ ถ้าเพิ่มลมหายใจเข้ามา ตรงนี้จากเดิมสองลมหายใจเป็นสี่ลมหายใจ จากเดิมหนึ่งลมหายใจเป็นสองลมหายใจ อันนี้จากหนึ่งลมหายใจเป็นสองลมหายใจ อันนี้จากสามลมหายใจกลายเป็นสี่ลมหายใจ แล้วอันนี้จาก หนึ่งสองลมหายใจก็ยังเป็นสองลมหายใจนะคะ เพราะว่าการต่อเข้าหมากเข้าไปตรงนี้ คือการเหมือนแบบทำให้ตัวเองจนมุมนะคะ ดังนั้นการที่จะเพิ่มลมหายใจเนี่ยค่ะ ควรจะเป็นการ ต่อมามากกว่านะคะ โดยการวางหมากนี้นะคะ ถ้าวางหมากนี้แล้ว ลมหายใจจากเดิมที่มีสองลมหายใจจะกลายเป็นหนึ่ง สอง สาม สามลมหายใจมากขึ้น แต่ถ้าเป็นวางเข้าไปข้างในก็จะมีสองลมหายใจเหมือนเดิมนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะคะ ส่วนในหัวข้อที่สองนะคะ ก็คือการจับกินค่ะ การจับกินในกีฬาในหมากล้อมนะคะ ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าโดยหลักๆแล้วของหมากล้อมนะคะ จะเน้นเป็นการล้อมมากกว่าการจับกินนะคะ เราจับกินกลุ่มใหญ่ได้ก็จริง แต่ว่าในกรณีนั้นกลับมีการล้อมพื้นที่ของอีกฝ่ายมากกว่า คนที่ได้ล้อมพื้นที่มากกว่า หรือมีพื้นที่มากกว่า ก็จะเป็นฝ่ายชนะนะคะ ถึงแม้เราจะจับกินเขาได้เยอะก็จริง แต่เขามีพื้นที่มากกว่าเรา เราก็ จะแพ้นะคะ เช่นตัวอย่างในการจับกิน ก็คือการเหมือนเอาหมากหมากนั้นที่เคยอยู่ในกระดานนั้น ที่โดนจับกินแล้วออกไป แล้วก็กลายเป็นเฉลยนะคะ อย่างที่เคยได้อธิบายไปในข้อที่หนึ่งนะคะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ในตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ คำตอบของแต่ละข้อนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ การจะจับกินหมากขาววงกลมนี้ทั้งหมดนะคะเช่นตัวนี้นะคะดำก็จะต้องวางหมากนี้ค่ะ เพื่อที่จะกิน ถ้าเป็นในกลุ่มนี้ดำก็ต้องวางหมากนี้เพื่อที่จะกิน เพราะว่าตรงนี้ค่ะ ถ้านับดูดีๆแล้วแต่ละอันนะคะเหลือแค่หนึ่งลมหายใจนะคะ ถ้าเหลือหนึ่งลมหายใจแล้วเนี่ย มันจะคล้ายๆเรียกว่าอัตลินะคะ หมากดำอัตลิขาวก็คือหมากดำจะกินขาวแล้ว ขาวเลยแค่หนึ่งลมหายใจ เมื่ออัตลิแล้ว ถ้าเป็นตาดำอีกรอบดำก็จะจับกินได้เลยนะคะ ตามตัวอย่างนี้นะคะ เรามาดูในตัวอย่างที่สองกันนะคะ ให้ทุกคนลองใช้เวลาคิด สามสิบ วินาทีนะคะ ว่าจะกินหมากกลุ่มนี้ยังไงนะคะ เดี๋ยวใบ้ให้ก่อนนะคะว่าต้องดำต้องกินหมากขาวตรงนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องในข้อด้านขวาบนนี้นะคะ คือการวางหมากนี้ค่ะ จะเห็นว่าเหลือหนึ่งลมหายใจแล้วดำก็กินได้ นี่เหลือหนึ่งลมหายใจ ดำก็กินได้เช่นกัน ตรงนี้ขาวแต่ละตัวเหลืออย่างละหนึ่งลมหายใจร่วมกันคือหมากลมหายใจตรงนี้ ดังนั้นหมากดำก็จะกินได้นะคะ และตรงนี้หมากขาวสองตัวนี้เหลือลมหายใจร่วมกันคือ ตรงสี่เหลี่ยมนี้หมากดำก็จะกินได้นะคะ มาต่อในตัวอย่างที่สามค่ะ ให้เวลา สามสิบ วินาทีเหมือนกันค่ะหมดเวลาแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือการวางแบบนี้ค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันวางหมากเข้าไปได้ไงในเมื่อมันอาจจะตายก็ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าตรงนี้มันดำปิดลมหายใจหมดแล้ว แต่ว่าในที่จริงนะคะ เราสามารถวางได้นะคะ เพราะว่าหมากขาวตรงนี้มีเหลือแค่ลมหายใจเดียวแล้ว เมื่อเราวางไปอะค่ะ เราก็จะสามารถเอาหมากขาวขาวของเขาออกมาได้ทำให้หมากดำตัวนี้ค่ะ ยังมีลมหายใจอยู่นะคะ เนี่ยตัวนี้หลังจากที่เอาออกไปแล้วก็ยังมีลมหายใจทั้งหมดสองลมหายใจอยู่นะคะ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ ก็วางตัวนี้ค่ะ ส่วนข้างล่างนี้ก็จะวางตัวนี้นะคะ เพราะว่าเหลือหนึ่งหนึ่งลมหายใจนะคะ เพราะตรงนี้จากเดิมที่ตัวนี้นะคะ อาจจะมีลมหายใจกลุ่มนี้หมากขาวกลุ่มนี้อาจจะมีลมหายใจคือสองลมหายใจ แต่ว่าหมากดำปิดไปแล้วหนึ่งลมหายใจตรงนี้ ตอนนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นตาดำอีกรอบนึง เพราะว่าขาวไปวางเมื่อที่อื่นในเมื่อกี้นะคะ หมากดำก็จะสามารถกินหมากขาวด้วยการวางแบบนี้ได้นะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ก็กินตัวนี้ค่ะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ ให้เวลา สามสิบ วินาทีเช่นกันค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือการวางหมาก ดูตรงนี้วางหมาก ตรงสามเหลี่ยมนี้นะคะ โดยเมื่อเราวางสามเหลี่ยมแล้วเนี่ยหมากสามเหลี่ยมแต่ละอันแล้วเนี่ยค่ะเราจะสามารถกินหมากวงกลมของหมากขาวได้ทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวจะลองวางให้ดูนะคะ เช่นวางตรงนี้กินเลยสองหมาก ก็จะกลายเป็นเชลยนี้ก็จะสามารถกินได้เลย อันนี้ก็เช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะเพราะว่าล้อหมดแล้วนะคะเหลือแค่หนึ่งลมหายใจนะคะ